ว่าสองรถสวยพานทองชลบุรีมาถึงที่ร้านเราได้เลยทันที สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาไลฟ์สดพาลูกค้าทุกท่านชมรถขุดกัน ด้านหลังผมนี่มีเพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น 3 ตัน 3 ตันครึ่ง มีตู้รูปแบบหลังคา มีลายแยกนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหน คอมเมนต์บอกได้ครับ เดี๋ยวผมพาชม แล้วก็ จับจองกันได้นะครับ ในไลฟ์สดนี้มีส่วนลดของแถมมากมายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอน ฝ่ายขาย 0616960160 นะครับผม กดดูไลน์นี้อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเผื่อมีพี่ๆเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดกันมาชมกันเลยครับผม คันที่ 1 เป็นฮุนไดเลยครับผม 55-7 คันนี้ รุ่นยอดฮิตนะครับ ใช้งานดี ใช้งานทนนะครับผมได้ในตู้เก๋งด้วย 5.5 ตัน ราคาถูกคุ้มกับคุณลูกค้าทุกท่าน บูมอาร์มยาวตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอนนะครับ บุงกีหน้ากว้างประมาณ 60 เซน จุดินได้เยอะครับ ทำงานไว ทำงานคล่อง ช่วงล่างแท็กเหล็กทนทานดีเยี่ยม ใบดันมาให้ครบเรียบร้อย ลูกค้าเราชอบดูตู้เก๋งครับผมก็ให้ดูนะครับรีวิวตู้เก๋ง รอบๆนะครับ สภาพสวย ด้านข้างกระจกสามารถเปิดได้นะครับผมตู้เก๋งทางด้านข้าง ด้านนี้ก็เป็นหม้อแบตนะครับ ติดกับถังไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซล ประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้เครื่องนิ่ม เครื่องเป็น Direct 4 สูบให้ดูเครื่องยนต์กันเลย เครื่อง 4 สูบครับ Direct ใช้งานง่ายนะครับ ระบบต่างๆ ไม่ยุ่งยากก็เหมือนค่ายอื่นๆนะครับคุณลูกค้าแต่ลูกค้าจะได้ราคาที่เบากว่ามากนะครับ ผมเปิดขายเพียง 349,000 บาท ส่งให้ฟรีทันทีทั่วไทยเลยคันนี้ ภายในก็สภาพสวยนะครับ ประมาณนี้เลย control สั้นแล้วทำให้คุณลูกค้าใช้งานง่ายขับนานๆ ไม่อึดอัดไม่เมื่อยนะครับ ตู้เก๋งขนาดใหญ่กว้างมากๆ หารถใช้งาน ลงทุนน้อยคืนทุนไวครับ ผมแนะนำเลยรีบซื้อได้เลยคันนี้ก็ห้ามพลาดเลย ถัดมามีลูกค้าถามหากันมาเยอะมากครับสำหรับรุ่นนี้ ผมก็เลยตัดสินใจนำเข้ามาเลยนะครับผมเพื่อที่ลูกค้าจะได้ ถูกใจลูกค้านั่นเอง Kubota KX 91-3 Super Series สีเดิมๆครับผมอยากได้สีเดิมก็คันนี้เลย ได้เป็นตู้เก๋งไปเลยนะครับ 3 ตันครึ่ง บูมอาร์มยาวกว่ารุ่นอื่นๆ ทั่วไปนะครับตัวนี้ ติดมาด้วยลายยักษ์นะครับ สลักแน่นบุ้งกีใหม่นะครับผม สลักดีมากคันนี้ผมลองขับดูแล้ว ระบบทำงานไวทำงานคล่อง ฟัน 4 อัน คุณลูกค้าสามารถขุดล้วงคลองลึกๆนะครับ งานไซต์งานก่อสร้างนะครับผมลุยได้เลย บูมอาร์มยาวสวยสีสันเดิมๆมีระบบไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับผม ช่วงล่างก็ประมาณ 90% เลย ใบแท็กสวยๆหนาๆแบบนี้ครับ sprocket ดีมากครับ คอสวิงได้อีกต่างหาก นี่แหละครับผม ออปชั่นครบๆแบบนี้ครับ เราจัดมาหามาให้ลูกค้า ด้านข้างฝั่งนี้เป็นแพ control ถังน้ำมันไฮดรอลิก ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับ เป็นเครื่องคูโบต้าสวยๆ จากโรงงานเลย แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้ว เครื่องนี่ยังแห้งสวยเลย ภายในกันบ้างครับผม ภายในคันนี้ นี่เลยครับ กระจกก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย ภายในเป็น control น้ำมันขับง่ายครับผม สวิตช์ยักษ์อยู่ที่มือปุ่ม control เลย ใช้งานง่ายมากๆคุณลูกค้า แล้วก็หน้าปัดหน้าจออยู่ทางด้านขวามือของคนขับ แอร์เย็นนะครับผม ได้ทดลองขับเรียบร้อยคันนี้ ราคานะครับ 479,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยครับผม คันนี้ที่สำคัญเติมน้ำมัน B20 ได้ดีเซลนั่นเอง คุ้มมากครับคันนี้ได้ในไซส์ขนาด 3 ตันครึ่ง ตัวนี้ออกใหม่น่าจะประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านเลยนะครับผม คันนี้คุณลูกค้าจ่ายเพียงแค่ 479,000 บาท ส่งฟรีด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม มาถึงโกเบกันบ้าง SK60C รุ่นนี้ก็รุ่นยอดฮิตเลยในไซส์ขนาด 6 ตันครับ ก็แท็กเหล็กนะครับผม body สวยๆ สีสันเป็นรูปแบบสีเดิมครับ สีเขียว SK60C ก็เป็นชื่อรุ่น เครื่อง Direct 4 สูบเหมือนกันเลยครับท่อไอเสียอยู่ทางด้านบน มีใบดันมาให้นะครับคันนี้มีใบดันมาเรียบร้อยเลย แล้วก็ได้ในรูปแบบตู้เก่งด้วย ราคาอยู่ประมาณ 300,000 กว่า ได้รุ่นตลาดรุ่นยอดฮิตแบบนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆครับคุณลูกค้า ได้ control น้ำมันด้วยนะครับ ขับง่ายลูกค้าไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ control นิ่ม ซ้ายขวาตัวเดินขับนิ่มเลย แล้วก็หน้าปัดหน้าจอเป็นดิจิตอลทันสมัย ราคาอยู่ 399,000 แต่คันนี้ลดอยู่ 40,000 นะครับ เหลือ 359,000 บาท ส่งให้ฟรีด้วยนะครับผม บูมอาร์มยาวสวยแบบนี้ตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน บุ้งกี๋ใหญ่ทำงานไวทำงานคล่อง พื้นที่กว้างๆนะครับผม คันนี้ซื้อไปลุยได้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวมาชมด้านหลังผมบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Yamaha Vio 30 นะครับคันนั้นอยู่ 239,000 บาทนะครับผม ให้ พาชมเลยครับผม control น้ำมันปั๊มนิ้วรุ่นยอดฮิตเลยนะครับผม แท็กก็สภาพเดิมเป็นรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทยเลย คันนี้คุ้มมากครับ มองหาอยู่นะครับผมไซส์เล็กๆ ใช้งานคล่องตัวขนย้ายง่าย รุ่นตลาดก็มาซื้อหากันได้สำหรับรุ่นนี้ ต่อมาเป็น IHI 35JX คันนี้บูมยืดได้ถึง 6 เมตร ไซส์ขนาด เทียบเท่า 6 ตันเลยทีเดียว แต่ ความกว้างล้ออยู่ที่1.50 เมตรเซนขนย้ายง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใบดันมาให้ครบ control น้ำมันปั๊มนิ้วตูดกลมนะครับ งานที่แคบลุยได้หมดครับ มาซื้อได้ครับคันนี้โกเบมีอีกหนึ่งรายการนะครับผม แล้วก็ราคาเดียวกันเลยคันนี้ ออปชั่นเหมือนกันนะครับคุณลูกค้ามาก่อนเลือกก่อนได้เลยครับผม แล้วก็ ให้ดูภายในกันสักนิดนึงคันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ให้ราคาเดียวกันเลยครับผม ส่งฟรีทั่วประเทศครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ 306 คันนี้ 359,000 บาท เท่านั้นเลยนะครับผมถูกมากครับ คันนี้ได้รุ่นแคทเลยแท็กเหล็กใบดันออปชั่นครบมากๆ แล้วก็boom arm ตักขึ้น6ล้อได้ไซส์ 6 ตันภายในก็ ประมาณนี้เลย control เป็นรูปแบบ control น้ำมันแล้ว ขับง่ายครับ ตู้เก๋งกว้าง คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมคุณลูกค้า คันนี้ก็เป็นโกเบอีกหนึ่งรายการนะครับ คันนี้ มาดูมาทดลองขับได้ครับพานทองชลบุรี เราเปิดทุกวันนะครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกวันเลย 0616960160 และคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่พาชมเป็นรุ่นดูซัน DH55 ขนาด 5.5 ตัน 349,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ คันนี้ก็ออปชั่นครบได้แท็กเหล็กได้ใบดัน boom arm ยาวสวย ตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน มีลายยักษ์ไว้พร้อมบุ้งกี่ยังใหม่ๆ กิ๊บๆเลย นะครับผมบุ้งกี่หน้ากว้าง 5 ฟัน ยังหนาอยู่เลยนะครับผมคันนี้ มาดูกันที่ภายในกันบ้างของคันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ control สั้นทั้งหมดเลยนะครับผมตัวเดินอยู่ทางด้านหน้าคันเร่งตัวบังคับผ่านด้านต่างๆ คล้ายๆกับรุ่นโกเบแล้วก็รุ่นฮุนไดเลยก็ได้ control สั้นแบบนี้ แต่ราคา 349,000 บาท ถูกมากครับ คุ้มมาก อยากได้รุ่นไหน คันไหนก็ เข้ามาจับจองกันได้เลย ฝ่ายขาย 0616960160 มาได้เลยครับ สองรถสวยพานทองชลบุรี ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวันครับ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ